Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you.
ยังไม่หมด ยังไม่สาแก่ใจน้องแว่นอย่างเรา รับกันไปเบาๆไปก่อน 1,000 เหรียญจ้า เป็นไง super mega win นะคะ bet แค่ 10 เหรียญเท่านั้นนะ ฟาดกันไป กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะคะ พบกันกับเรคคูณใส่แว่นกันอย่างเช่นเคย วันนี้หนูก็จะมาเล่นเกม Mahjong Ways ภาค 2 ให้เพื่อนๆได้ดูกันสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของหนูนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สามารถแชร์ลงกลุ่มกันได้เลยนะ แล้วก็ไลฟ์สดของเรานะคะ แชร์ลงกลุ่ม Facebook 3 กลุ่มเท่านั้นนะ รับโค้ดเครดิตฟรีกันไปได้เลย เข้ากลุ่มแบรนด์เข้ากลุ่มไลน์กันด้วยนะ จะได้ไม่พลาดกับโปรโมชั่นดีๆ แจกโค้ดเครดิตฟรีกันทุกวันนะคะ ฝากกันไว้ด้วยนะ เป็นอ้อมอกอ้อมใจให้กันและกันนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับทุน 300 บาทนะจ๊ะ กับเกม Mahjong Ways ภาคที่ 2 โอ้โห มาดูกันว่าหนูจะแตกกันไปเท่าไหร่ จะได้กลับบ้านไปเท่าไหร่นะ นี่คูณ 5 วายมา 3 ตัวแบบนี้ก็สวยจัดหนักจัดเต็มกันไป โอ้ย ยังไม่พอยังไม่หมด ยังไม่สาแก่ใจน้องแว่นอย่างเรา รับกันไปเบาๆไปก่อน 1,000 เหรียญจ้า เป็นไง super mega win นะคะ bet แค่ 10 เหรียญเท่านั้นนะ ฟาดกันไปแบบเหนาะๆ ทุน 300 ยังไม่ถึง 2 นาทีกำไรไปแล้วจาก 1,000 เห็นไหมบอกแล้วว่าของเราการันตีการจ่าย การแตกจริง การจ่ายจริงนะคะ ไม่มีการปรับอัตราชนะนะ เล่นได้จริงถอนกันไปได้เลยสำหรับโค้ดเครดิตฟรีไม่มีติด turn ด้วยนะ มูลค่าสูงถึง 500 เหรียญกันเลย ลูกค้าสามารถรับได้เลยนะ วันละ 3 โค้ดกันเลยนะ ทำกิจกรรมให้ครบและรับไปได้เลยค่ะ นี่อ่ะ เราเอา เบาๆไปก่อนอีก 293 เหรียญจ้ะ ขอเพิ่ม bet นิดนึงนะ เป็น 50 เหรียญไปค่ะ ความปังมันอยู่ตรงนี้แหละ ถ้าไม่ปังมันก็คงจะพังแล้วแหละนะ ไปกันต่อไปกันต่อ นี่ไลฟ์สดของเรานะคะ มีเวลา 6 โมงเย็นนะคะ จนถึง 2 ทุ่มนะ เราแจกโค้ดตลอดการไลฟ์สดกันเลย สำหรับใครที่อยากได้โค้ดเครดิตฟรี ก็เข้ามาทำกิจกรรมกันได้เลยนะ 2 ชั่วโมงจัดหนักจัดเต็มกันไปเลย โอ้ย ทำไมมัน ไม่ค่อยแตกเลย เบ็ด 50 เลยนะเนี่ย แตกหน่อย แตกหน่อย เรื่อยๆเรื่อยๆสวย รับไปอีก 1,000 จ้า เป็นไงเลิศนะ ว่าไม่ได้นะ โอเค รับกันไปก่อนเบาๆ ได้ค่าชาบูแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปเดินห้างกับเพื่อนเบาๆไปก่อน 2,000 จ้า ไว้เจอกันใหม่ ตอนเย็นๆเนาะ วันนี้ลากันไปก่อน ฝากช่องแรคคูนใส่แว่นกันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า